สวัสดีครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะมีเกม pre-season เป็นการเดินทางมาเอเชีย เตะที่ ฮ่องกง จากนั้นก็จะต่อไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปเล่นที่บ้านเกิดของวาตารุนั่นแหละ ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็น อาร์เซนอล เจอกับมิลาน ซึ่งก็จะเตะกับเราเนี่ยในวันเสาร์นี้ อาร์เซนอลก็เอาชนะ มิลานไปแบบรูปเกม ห่างกันเยอะมาก มิลานดูจะยังไม่ได้มีความพร้อมสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่อาร์เซนอลเนี่ย ก็เล่นตามมาตรฐานของตัวเองก็เหนือกว่านะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ ดีลในการดึงนักเตะเข้ามาเนี่ย อูโก้ อิกิติเก้ ก็ได้เซ็นสัญญาแล้วก็ชูเสื้อกับ liverpool แล้ว ส่วนแหล่งข่าวบอกว่าจะได้ค่าเหนื่อยที่ สูงมาก 200,000 กลางๆเนี่ย ผมว่าเชื่อถือไม่ได้ เพราะว่าแหล่งข่าวนี้ก็มาจากคนที่ปูดเรื่องเวียสอยากได้หมายเลข10 แล้วก็ปูดว่าเวียส จะมี รายได้ต่อสัปดาห์ เป็นรองแค่ซาร่าคนเดียว แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขที่ชัดเจนก็คือเวียสรับอยู่ประมาณสัก 190,000 แต่ถ้า รวมทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆแล้วเนี่ย เวียสอาจจะรับถึง 200,000 กลางๆขึ้นไป ส่วนเอกิติเก้เนี่ย ผมมองว่า ถ้าตัวเลขที่เอกิติเก้จะได้รับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก 140,000 นะครับ ไม่น่าจะเกินกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับ คือ ขึ้นไปอีกก็ไม่น่าจะเกินสัก 20,000 นะครับ ก็คือ 160,000 อันนี้คือ ตัวเลขที่ผมคาดคะเนนะครับ เพราะว่า ในแหล่งข่าวต่างๆ ที่เราจะเข้าไปดูเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ย มันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ อย่าง Sportest หรือ Apology ไอเนี่ยนะครับ มันก็บอกว่าลุยดิอาสเนี่ยรับ วีคละ 55,000 ก็ตกปีละ 2 ล้านกว่าปอนด์เท่านั้นเอง แต่ว่า ถ้าไปดู Sport Sport เว็บนี้เนี่ยก็จะบอกว่าดิอาสเนี่ยรับอยู่ประมาณสัก 90,000 ปอนด์ แต่ว่าแหล่งข่าว ที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็บอกว่าดิอาสรับอยู่ที่ 140,000 แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าสมมุติว่า ตามข่าวที่แท้จริงที่ออกมา ทางฝั่งเยอรมันเนี่ย พี่เสือ จะเสนอให้ลุยดิอาสอยู่ที่ 250,000 โดยประมาณ อันนี้เป็นหน่วยยูโรนะ ก็ถือว่าข้อเสนอเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เยอะกว่า แต่ประเด็นเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ย มันจะไม่มีน้ำหนักไม่มีสาระเลย ไม่ถูกเอามาพิจารณาเลย ถ้าเงื่อนไขที่ยื่นให้กับ liverpool เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ตัวเลขที่ liverpool พอใจ ซึ่ง liverpool ตั้งเกณฑ์ราคาไว้อยู่ใกล้ๆ100 ล้าน อันนี้หน่วยยูโรนะ ซึ่งผมก็มองว่า ถ้าเกิน 80 เนี่ย น่าจะพอคุยกันได้บ้างนะครับ แต่ว่า ตัวเลขเนี่ยมันต้องขยับไปใกล้ๆ 90 ก็พอๆกับค่าตัวอิกิติเก้นี่แหละ ทีนี้ pre-season เกมนี้เนี่ยที่จะเตะที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย สภาพมรสุมของวิภาเนี่ย มันพัดโจมตีอยู่ประเทศใกล้เคียงนี้นะครับ ญี่ปุ่นก็โดนเกาหลีก็โดน ฮ่องกงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ โดน หางของ พายุลูกนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองก็ตอนนี้เนี่ยก็เจอกับ สภาพของ ปลายของ มรสุมนะครับ ก็คือจากพายุเนี่ยมันก็ลดระดับลงมาเป็นมรสุม แล้วก็มีการ พัดเมฆฝนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยพอสมควร ภาคเหนือนี่ก็น้ำท่วมนะครับ แล้วก็สถานการณ์ กับ ประเทศ ข้างๆบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนมันจะกวนตีนซะเหลือเกินนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูในรายละเอียด ประเทศไทยเนี่ย มันมักจะมีปัญหาจาก การบริหารของนักการเมืองนี่แหละนะครับ ที่ทำให้ เขมรนี่มันได้ใจนะครับ อ่ะทีนี้เราค่อยมาว่ากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเลยไปเรื่องการเมืองไป เพราะตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ย ก็ได้เข้าไปอยู่ใน วงในมากๆของทั้ง ระดับของการสั่งการของทั้ง เรื่องการเมืองของทั้งเรื่อง การปกครองนะครับ ซึ่งหลายเรื่องเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า พวกนี้ เขาไม่ได้มีประชาชนเป็นโจทย์ของเขานะครับ ทุกอย่างเนี่ยที่เขาปรับเนี่ยก็คือเพื่อ รักษา เงื่อนไขที่เขาจะชนะการเลือกตั้ง แต่เป้าหมายสำคัญก็คือเรื่องงบประมาณนะครับ เสาร์ที่ 26 ที่ถึงเนี้ยนะครับ เวลา 6:30 น เวลาบ้านเรานะ ก็ดู pre-season เกมที่ liverpool จะเจอกับมิลาน ซึ่ง liverpool นี่เล่นมา 2 เกมแล้วนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยชนะสโต๊กไป 5-0 นะครับ ซึ่งดาวินเนี่ยก็ซัดแฮตทริกเร็วเลยนะครับ อันนี้เตะวันที่ 20 กรกฎาคมเพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยนะครับ แล้วก็ ไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์ ก็ชนะ 1-3 โดย liverpool เนี่ย ยิง 1 ประตูได้ก่อน แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมายิง 2 ประตู ในวันที่ 13 กรกฎาคมซึ่งก็ห่างกัน 1 สัปดาห์ แล้วก็ เราก็จะมาเตะเกมที่ 3 เนี่ยนะครับวันที่ 27 วันเสาร์นี่แหละนะครับ ส่วนมิลานเนี่ยก็เพิ่งเล่น pre-season เกมแรกเกมเดียวไปแพ้อาร์เซนอลนะครับ ผมไปดูข้อมูลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ารูปเกมเนี่ยอาร์เซนอลเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ ครองบอล 56.1 ส่วนมิลานเนี่ย 43.9 สกอร์ที่ยิงได้เนี่ยมันมาเกิดในครึ่งหลัง แต่ถ้าดูโอกาสเนี่ยนะครับ 23-3 มันเยอะจัดๆนะครับ ต่างกันเยอะมากนะครับ ยิงเข้ากรอบ 9-1 แล้วก็เป็นอาร์เซนอลชนะด้วยลูกโทนลูกเดียวจากซาก้า ซึ่งคิวิออจ่ายข้ามไปให้นะครับ ลึกเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็ซาก้าเนี่ยสะบัดหนีตัวประกบแล้วก็สอดเข้ามายิงนะครับ บอลกระดอลงพื้นแล้วก็กระเด้งเข้าประตูไป ที่เหลือก็ส่วนใหญ่ก็จะติดเซฟของผู้รักษาประตูนะครับ ประตูเนี่ยเกิดขึ้นในนาทีที่ 53 นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยถ้าเราจะจับตาดูเนี่ย เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนนักเตะลงไปเยอะเลย ผมมองว่าดูรูปแบบของการเล่น อันนี้เป็นคีย์สำคัญ เพราะเราจะเห็นว่านักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์หรือเกมที่ผ่านมาเนี่ยที่เล่นในสนามปิดเนี่ยเราได้ดูแค่ไฮไลท์นะก็เห็นโซโบเนี่ยนะครับเล่นแบ็คขวานะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ของโซโบกับแบรดลีย์เนี่ยก็จะเคลื่อนที่คล้ายๆกันนะครับ ขยับเข้าไปยืนตรงกลาง แล้วก็เหลือแนวรับไม่กี่คนนะครับ ในรูปเกมที่เรากดดันใส่คู่ต่อสู้เนี่ย เราก็จะเล่นด้วยรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับไอเนี้ยผมว่าข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ลองดูว่าแบ็คขวาเป็นใคร แล้วก็การเคลื่อนที่มันจะเหมือนข้อสังเกตผมหรือเปล่านะครับ ที่ใช้คอนเนอร์แบรดลีย์แล้วก็เกมที่ชนะสโต๊กเนี่ยนะครับก็ใช้โซโบนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ให้จับตาดูนะครับ แล้วก็ดูแบ็คขวากับแบ็คซ้ายนะครับ แบ็คซ้ายเนี่ยก็แน่นอนนะครับเคอร์เคสเนี่ยนะครับน่าจะลงในจำนวนนาทีที่เยอะที่สุดแล้ว เพราะว่าถูกดึงมาเพื่อเป็นตัวหลักเลยได้ออกสตาร์ทแต่นี่แบ็คขวานี่นะครับมันมีตัวเลือกเยอะนะครับ เพราะว่าเราก็เห็นโซโบไปเล่นแล้วตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็แบรดดี้เองก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเข้าใจคอนเซปต์และแนวทางที่อาร์เนอร์ให้เล่น ก็คือจังหวะที่เราเนี่ยกดดันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ทางฝั่งขวาแล้ว ก็จะเหลือตัวรับน้อยลง แล้วก็ไม่ว่าแบรดลีย์กับโซโบเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่บีบเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วก็สอดเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ทีนี้เนี่ยฟิมปงเองนี่นะครับ ดูเหมือนจะยืนค่อนข้างสูง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังเล่นในพื้นที่ริมเส้นเยอะอยู่ แต่ว่าจากการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นนะ ดูเหมือนว่าฟิมปงเนี่ยนะครับ เริ่มจับจังหวะของการเคลื่อนที่ของการทำประตูได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แบรดลีย์เนี่ยนะครับ ก็เล่นได้ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ได้แสดงทักษะและ vision ทักษะ ในการเล่นเกมรุกเนี่ยนะครับแบรดลีย์เนี่ย ผมว่าอันนี้ โอเคเลยนะ คือเราสามารถหวังได้นะครับ อุ่นใจในฝั่งแบ็คขวาส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมันมีอยู่ 3 ตัวก็จริง แต่ว่าแน่ๆเลยเนี่ยเคอร์เคสเนี่ยแน่ๆเลย ส่วน ที่ตามมาเนี่ยจะเป็นซิบิคาร์ หรือเจ้าล็อบโบ้เนี่ยล็อบโบ้เนี่ยตอนนี้เนี่ย ก็ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นมา 1 เกมแล้วนะครับ ก็คิดว่า อาจจะเห็นเจ้าล็อบโบ้เนี่ยเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์อีกก็ได้นะครับ อันนี้ ก็ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะได้เห็น pattern การเล่นแบบนี้ จนกระทั่งไปออกสตาร์ซีซั่นหรือเปล่า นี่เป็นข้อสังเกตนะว่า liverpool เนี่ย ตอนนี้ มันยังขาดนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ อย่างน้อยๆเลยต้องได้เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ เอาแบบของแท้เลยนะ เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแท้ๆ ตอนนี้เนี่ย เป้าหมายก็คือเกฮีแต่ตอนนี้พาเลส ยังยืนราคาเดิมอยู่นะครับ ต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า 50 ล้าน liverpool เนี่ยไม่ยอมจ่ายเกิน 40 ล้าน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย liverpool มักจะได้ในราคาที่ ตัวเองวางไว้ เหมือนกรณีลุยดิอาสนะครับ liverpool เนี่ยตั้งราคาไว้ อยู่ที่ประมาณ100 ล้าน ถ้า ทะลุ 80 ล้านไปเนี่ย ค่อยมาคุยกันนะครับ ในส่วนเงื่อนไขเนี่ย ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะไปเสนอเงื่อนไขต่างๆ จะให้ผลตอบแทนต่อสัปดาห์เนี่ย 250,000 ยูโร หรือ 14 ล้านยูโร ต่อปี ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันไม่สำคัญถ้าตกลงราคากับ liverpool ไม่ได้เพราะว่าดีอาร์สเนี่ยนะครับยังมีสัญญากับ liverpool อยู่ แล้วก็เชื่อว่าค่าเหนื่อยของลุยดิอาร์สเนี่ยก็อยู่ระหว่าง 90,000 ถึง 140,000 ปอนด์ไม่ใช่ 55,000 แน่ๆนะครับ มีอยู่ 2 เว็บนะครับที่ ยืนราคาไว้ที่ 55,000 แต่ผมมองว่ามันไม่ make sense นะครับ นักเตะหลายคนซึ่ง ไม่ได้มีบทบาทสำคัญเท่าลุยดิอาร์สเนี่ยนะครับ รับค่าเหนื่อย มากกว่าลุยดิอาร์ส มันก็เลยไม่ make sense ลุยดิอาร์สเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นตัวหลักด้วย อันนี้คือข้อสังเกตนะการ เล่นของแบ็คครับ เพราะ liverpool เนี่ยแน่ๆเลยก็คือ ครองเกมบุกแน่ๆนะครับ และทีนี้ ตัวที่จับตามองก็คือฟอร์เรนเวียสนะครับ ดูจากลักษณะการเล่นของฟอร์เรนเวียส ที่เห็นในการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับก็คือเล่นชิวๆนะครับ ทักษะดีไหวพริบดี จินตนาการดีนะครับ คือสมองเนี่ยจะคิดไปหลายช็อตแล้ว ในแต่ละจังหวะของการเล่นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ play ที่จะเล่นแบบหวือหวามากมายเนี่ยฟอร์เรนเวียสเนี่ย อาจจะไม่มีแต่น่าจะเป็นศูนย์รวมของการพักบอลนะครับ บอลเนี่ยจะไหลมาที่ฟอร์เรนเวียสเยอะ แล้วก็ฟอร์เรนเวียสเนี่ยครับก็เลือกเอาว่า play ต่อไปเนี่ยจะเล่นยังไง ตอนนี้เนี่ย ถ้าดูจากภาพการฝึกซ้อมเนี่ยก็ดูยืนค่อนข้างไปตรงกลาง สักหน่อยหนึ่ง แต่ว่า ถ้าดูที่เล่นให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับก็จะเล่นไปค่อนทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ขยับเข้าไปตรงกลางกินพื้นที่ ค่อนข้างกว้างหน่อยหนึ่งนะครับบางจังหวะเนี่ยก็ขึ้นไปทางฝั่งขวาเลยนะครับไอเนี้ย ที่ต้องจับตาดูเพราะว่าเรายังไม่เห็น Florian Wirtz เล่นจริงๆในยูนิฟอร์ม liverpool เลยนะครับ รูปแบบของการเล่นในเกมรุกผมมองว่าเนี่ย เป็นข้อสังเกตที่ให้จับตามองไว้นะครับว่าวิธีการเข้าทำการเคลื่อนที่ของตัวที่ จู่โจมเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วตัวที่คอย rebound นะครับดูว่าในจังหวะที่ liverpool เนี่ยกดคู่ต่อสู้เนี่ย มีตัวเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษกี่ตัวนะครับ แล้วก็ ผู้เล่นดาวรุ่งอันนี้ จะจับตามองพิเศษเลยนะครับเพราะว่าดูจากการซ้อมแล้วเนี่ย เรีโอเอ็นกูโมฮาซ้อมได้ดีมากนะครับ ซ้อม ได้ดีแบบผิดหูผิดตาอายุเพิ่ง16เองนะครับย่าง17แล้วก็เทรเนโอนี่เนี่ย ในเกม pre-season ก็เล่นได้ดีนะครับอันนี้ผมว่า2ตัวนี้เราจะได้เห็นจำนวนนาทีที่เยอะแน่ๆนะครับ เบนโดก หลังจากหายเจ็บมาเนี่ยได้ลงในเกม pre-season นะครับปกตินี้เนี่ยก็ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมมาพอสมควรเนี่ยน่าจะได้จำนวนนาทีที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ดาวรุ่งเนี่ยมีหลายตัวนะครับ คิดว่า liverpool เนี่ยนะครับจะ ให้นักเตะเนี่ย ลงสนามอย่างทั่วถึงแต่จำนวนนาทีเนี่ยจะไม่เท่ากัน นะครับตัวที่เป็นตัวหลักมากกว่าเนี่ยครับจะมีจำนวนนาทีเยอะกว่าเพราะว่าจะค่อยยกระดับความฟิตขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ เราจะได้เห็น อูโก้ อิกิติเก้ มาปรากฏตัวในสนาม ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ไม่ได้ลงสนามนะอาจจะอยู่ที่อัฒจันทร์นะครับ หรืออาจจะมาเดินวนรอบๆสนามในระหว่าง ที่กำลังที่จะเริ่มเกม เพราะว่าการที่ยังไม่ได้ซ้อมเนี่ย ดูแล้ว แนวทางของ liverpool ของอาร์เนอร์เนี่ย จะให้นักเตะ ได้ จับจังหวะได้ซ้อมกับเพื่อนก่อนนะครับแล้วถึงจะให้ลงสนามแม้ว่าไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บหรือเรื่องความฟิต แต่เล่น ของทีมเนี่ยนะครับ จะต้องมีการฝึกซ้อมด้วยกันก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสได้ลงสนามนะครับแล้วก็แม็กกาที่หายไปจากสภาพร่างกายที่บอบช้ำมากๆในซีซั่นที่ผ่านมาซึ่ง ช่วง ต้นซีซั่นของ ซีซั่นนี้ 2025 ต่อ 2026 นะครับแม็กกาก็จะเป็นนักเตะที่ต้องลงทุนเยอะอยู่ดีนะครับ แล้วก็ เข้าซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับ มีจุดสังเกตมากมายเลยนะครับที่จะต้องคอยจับตาดูนะครับ โดยเฉพาะเอกิติเก้ ซึ่งโอเคแล้วว่าในตอนสตาร์ทในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเอกิติเก้เนี่ยผมจะแยกไปพูดต่างหากเพราะว่า ผมเตรียมข้อมูลของเอกิติเก้ไว้เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยว หลังจากจบเกมวันเสาร์คือผมโพสต์คลิปนี้เนี่ยก็ต่อเนื่องไปเลยนะครับจนกระทั่งถึง match day แล้วก็ ไปดู เกม pre-season ที่เจอมิลานแล้วก็ ผมจะมาทำหลังเกมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมา เจาะประเด็นของ อูโกอิกิติเก้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้พูดเรื่องดวงของมิลอสเคอร์เคสนะครับ อิกิติเก้เนี่ยยังไม่ได้เจาะแบบจริงจัง แค่พูดถึงตัวเลือก3ตัวเลือกนะครับอย่างอีซัก อย่าง โอซิมเฮนนะครับแล้วก็อิกิติเก้ ว่าตัวเลือกที่ น่าจะเลือกมากที่สุด จะมีปัญหาน้อยที่สุด ก็เป็นอูโกอิกิติเก้นี่แหละครับซึ่ง ผมเชื่อว่า เกม pre-season ที่ฮ่องกงเนี่ย ถ้ามีการ run ภาพยาวๆเลยตั้งแต่ก่อนนักเตะลงสนามเนี่ยนะครับจะได้เห็นอูโกอิกิติเก้ แน่ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับการตรวจร่างกายผ่านไปหมดแล้วแล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วแล้วก็น่าจะมีการทำวิดีโอเปิดตัว จากนั้นเนี่ยก็เดินทางตามไปสมทบ ในทัวร์เอเชียซึ่ง จะ เตะที่ญี่ปุ่น1เกมแล้วก็เตะที่ ฮ่องกง1เกมนะครับเท่าที่ตามข่าวมาเนี่ยนะครับ แฟนๆของ liverpool เยอะจัดๆนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับว่ากองเชียร์ของทีมอื่นเนี่ยนะครับ มีจำนวนแค่ไหนเพราะว่าส่วนใหญ่เลย จาก นักข่าวที่ ตามไปดูเนี่ยนะครับที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ กองเชียร์เนี่ยจะใส่เสื้อสีแดงของ liverpool เนี่ยนะครับเยอะที่สุดนะครับอันนี้นี่คือก่อนเกมนะครับเดี๋ยว มาเจาะรายละเอียดอีกทีหนึ่งหลังจากที่เกมจบลงแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมมีการปรับแต่งนิดหน่อยแล้วก็จะโพสต์ขึ้นไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ